ติดหมอนี่เว้ย อืม ฮะสบายดีพี่น้องบ้านนี้ มาพอกับบ่าวคูณเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวคูณก็สิพามาแก้มือ พามาใส่เบ็ดกบใส่บางสุดแล้วมันบ่ค่อยหมาน แต่ว่ามื้อนี้บ่าวคูณก็ เลยสิมาแก้มือใหม่ ใส่น้ำหน้าเหือเขาบัดนี้กำลังเลาะขุดล้านไว้ขุดล้านไว้แล้ว ค่อยไล่เสียบเหยื่อ แต่ว่าล้านเก่าเขาได้ขนาดเขามาใส่ สามสี่เทื่อแล้วแหละ แต่ว่าบ่าวคูณสิ มาใส่ มาใส่น้ำห้อยเก่าเขา แต่ว่าสิยามเลิกๆเอาฮะถ้ารุ่นน้ำกันมือแดงว่าสิมานบ่ บ่าวคูณบัดนี้ก็ได้ขุดล้านเรียบร้อยแล้วเนาะ บัดนี้สิเลาะใส่ บ่าวคูณก็ สิใส่ไปน้ำหิมสา น้ำหิมสาไปเลย สิค่ำแล้วพี่น้อง หาโมงกว่าสิหกโมงเด้อ ซ้ำขุดล้านแล้ว บ่าวคูณก็นั่นแหละ สิใส่พูนไปหอด เบ็ดหอดหอดพูน ซื้อซื้อมือบ่าวคูณพูน ฮะถ้ารุ่นน้ำกันมือแดงพี่น้อง บรรยากาศตรงหน้า หน้าเหือหน้าเขาบ่ได้เฮ็ดปีนี้ หอมหอมแต่ผักขะแยง ฮะถ้ารุ่นน้ำกันมือแดง อืมดังแดก เดี๋ยวเบิ้งมื้อนี้สิแก้มือตกบ่ ไปล้างต่อไปปาน อืม เหลือหลังสุดท้ายพี่น้อง พอดีคำเมื่อ โอ้สามสิใส่แล้ว นะจบ นะถ้ารุ่นกันบาทนี่ มาเบิงบ่าวคูณยามเบ็ดเที่ยวแดกบาทนี่ไปไปรุ่นกัน อืม ติดแล้วตัวแดกดังแดก อืม อืม หมอนี่ติดแล้ว อืม อืม ตัวสอง อืม เดี๋ยว ติดแล้วโอ้กระโดดแห้งใช่ หลุดก่อนซะเนาะ อืม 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 ติดเว้ย หมอนี่ติดเขียดโอ้ เนี่ยดูทิมซ้ำ อืม หมอนี่ติดเว้ย อืม อืม หมอนี่ติด หมอนี่ขาเว้ย ส่วนได้มีแต่ดูดพี่น้องเอ้ย มีแต่หลอนถึงเบิด หมอนี่ติด โอ้ย มันกบแล้วมันเขียดนะมันคือตัวหน่อยแท้ โอ้ยกบหน่อย กินได้อยู่มีแต่รูดที่เบิด ฮะเที่ยวแรก ได้ยักโตวะนี่ ไปไปนับจุดเทียง เบิด คอยถามมาดุนเที่ยวสองพี่น้องเลย อืมมาเบิ่งเที่ยวแรกเฮา ได้ยักโตวะนี่บ่ได้นับ ได้ถึงสิบอยู่ว่า มันรูดหลายเว้ยรูดดีกว่าโด ฮะและนั่งพักทั้งเถียงเขาก่อน คอยยามเที่ยวสอง ฮะมาลุ้นกันเที่ยวสองวันนี้พี่น้อง เออบานนี้ติดเว้ยหมอนั่น หมอนี่บ่ติด ติดหมอนี่เว้ย อืม เอ้า หลังนั้นรุดสับ โอ้ รุดบ่คือหยัง มันนึงก็ยังได้ยินเสียงดีดอยู่ โอ้ยสิแม่นรุดดีๆพี่น้องเอ้ยทางนั้น โอ้ยนี่ก็เกือบรุด อืม อืมงอนเอา เอา อืม อืมงอนนี่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ ตัวใหญ่เว้ยหมอนนี่ อืม อืม อืมหมอนั่นก็เอาเว้ย อืมปวดยากเลย โอ้โห ยากจนบ่อยากลงหูสั่ง อืม เอา หมอนี่ก็เอาหมอนี่ก็เอา ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดหมอนี่ โอ้ยหมอนี่ดูด หมอนี่ เว้ย ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด อ่ะ โอเคดอกเที่ยวสอง อันนั้นพี่น้อง ยามได้สองเที่ยวเด้อ เที่ยวสองก็ได้หลายกว่าเที่ยวแรกอยู่ เดี๋ยวคอยถ่ารุ่นน้ำกันมื้ออื่นเช้าบัดนี้บ่าวคูณก็สิยามอีกจักจักสองเที่ยวพอ ถ่ารุ่นน้ำกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องตามมากูเบ็ดบัดนี้ มาลุ้นเบิ่งสิติดจักโตบ่ คืนนี้หลังจากยามเที่ยวสองแล้ว แล้วยามเที่ยวสาม เห็นมัน บ่ค่อยถืกหลายบ่าวคูณก็เลย บ่ได้ยามเลย เซายาม บ่ค่อยถืก หมอนี่ค่า กบบ่ค่อยมี อืม อืมงอนค่ะ ตีตัว อืม อืม งอน โอ้ อืม ดังสุดท้าย มาเบิ่งผลงานยามเช้าพี่น้อง <laughs> ได้กบสี่ตัว แค่แน่แต่ว่ามันตัวใหญ่ ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆ มันกบมันก็บ่ค่อย ถืกดีปานใดยามเช้า ไปไล่แต่ตอนกลางคืนแน่ ไล่รวมทั้งเบิดก็สิประมาณสามโลนี่แหละพี่น้อง เมื่อคืนนี้ได้ได้สองโลกว่าบ่าวคูณเมื่อก็ สั่งเบิ่งเกือบเกือบสามโลคืนนี้ก็ รวมกับสี่ตัวนี่ไปก็ สามโลอยู่ดอกคือ หนักอยู่วันนี้บ่าวคูณก็สิเก็บ ผักขะแยงก่อน หอมหอมผักขะแยงแห้งผักขะแยงมีแต่งามๆและเดี๋ยวถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เดี๋ยวคอยพบพอกันคลิปหน้า คุณดะน้ำแห้งน้ำก่อนคุณดะยังคอยสิใส่มันอีกมัน น้ำมันยังได้มัน กบมันกินเบ็ดบ่ดีมันก็เมื่อยมันบ่มันบ่คุ้มค่า อ่ะพี่น้องสบายดีเดี๋ยวพบพอกันคลิปหน้า